เห็นวิวและบรรยากาศที่แม็กกี้ยืนอยู่ตรงนี้ไหมคะ ไม่ได้อยู่บนตึกที่ไหน แต่ว่าอยู่บนดาดฟ้าของโครงการ โกรว รัตนาธิเบศร์ค่ะ ที่มีจุดชมวิวนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงามมากๆ และก็ยังมีสวนลอยฟ้าสีเขียวแบบนี้ มีพื้นที่ให้ทุกคนนะคะ สามารถมาออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้งได้บนนี้ด้วยค่ะ เพื่อนๆสามารถมาชมวิวที่สวยงามแบบนี้ได้ทุกวันเลยค่ะ
คอนโดมิเนียมโกรว รัตนาธิเบศร์ตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีไทรม้าเพียง 0 เมตรค่ะ การเดินทางโดยรถยนต์ก็สะดวกมาก ๆ โครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับทางด่วนพิเศษศรีรัช นอกจากนี้ยังใกล้เดอะมอลล์งามวงวาน เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ และอีเกียบางใหญ่ค่ะ ทำให้ชีวิตประจำวันของผู้อยู่อาศัย มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
โกรว รัตนาธิเบศร์นะคะ มีทั้งหมด 34 ชั้น 364 ยูนิต อาคารเนี่ยออกแบบแนวโมเดิร์น จะให้ดูเรียบง่าย แต่ก็ยังคงความทันสมัยอยู่นะคะ จุดเด่นของที่นี่ก็เป็นเรื่องของวิวที่สวยงามเลยค่ะ ได้เพลิดเพลินกับวิวที่น่าทึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ การเข้าออกจากโครงการนะคะ ก็จะมีระบบคีย์การ์ดเพื่อเพิ่มความปลอดภัย และความสะดวกสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยค่ะ Grand Lobby นะคะจะมีลักษณะเป็นโถงสูง ยังเป็นพื้นที่ที่สามารถนั่งชิลหรือว่านัดพบกับเพื่อนๆได้ด้วยค่ะ Green Garden นะคะ ออกแบบให้เป็น Semi Outdoor ซึ่งทำให้มองเห็นวิวที่สวยงาม และสะดวกสบายตามอัธยาศัยได้แบบเต็มที่เลยค่ะ
มีค่ะสระว่ายน้ำขนาด 27 เมตรนะคะ ที่นี่เราจะใช้เป็นระบบน้ำเกลืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย วิวแบบ Sunset View นะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็สามารถมานั่งพักผ่อนได้อย่างเพลิดเพลินในบริเวณนี้ค่ะ ข้างหลังแม็กกี้ตรงนี้ก็จะเป็นสระเด็กเล่นนะคะ จะถูกแยกออกจากสระผู้ใหญ่อย่างชัดเจนเลย เพื่อความปลอดภัยของน้องๆค่ะ ริมสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ก็ยังมีเตียงให้เราทุกคนนะคะ ได้มานั่งพักผ่อนมาสังสรรค์ก็ได้ค่ะ Living Space Garden นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่เราสามารถมานั่งพักผ่อน หรือว่ามาหาแรงบันดาลใจในการทำงานก็ได้ค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ของการออกกำลังกายค่ะ Fitness Center เลย อุปกรณ์ในห้องนี้นะคะ เรียกได้ว่าครบครันเลยอยู่ในระดับ 5 ดาวเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยเขาออกแบบให้มีกระจกรอบด้านเลย เพื่อให้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และด้านนี้นะคะ เราก็ยังจะได้เห็นวิวของสระว่ายน้ำด้วยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะคือ co-working space ค่ะ ผู้ที่อยู่อาศัยที่โกรว รัตนาธิเบศร์ก็สามารถใช้ส่วนกลางตรงนี้นะคะ ในการนั่งประชุมนัดเพื่อนหรือว่านั่งทำงานก็ได้ค่ะ ที่ โกรว รัตนาธิเบศร์นะคะ มีห้องทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันค่ะ 1 ห้องนอนนะคะ 35 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 58 ตารางเมตร และ 2 ห้องนอน 76 ตารางเมตรค่ะ ห้องแรกของเราเลยนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย 35 ตารางเมตรค่ะ เข้ามาถึงแล้วจะเจอกับห้องน้ำก่อนเลยนะคะ อยู่ทางด้านขวามือ และบอกเลยนะคะว่าที่นี่เขาใช้สุขภัณฑ์นะคะ ระดับเทียบเท่ากับโรงแรมเลยนะคะ ตรงเข้ามานะคะ ตรงนี้เลย เป็นห้อง living area นะคะ พื้นที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เราสามารถที่จะจัดการกับพื้นที่ตรงนี้ อยากที่จะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรก็ได้ แต่ส่วนของแม็กกี้นะคะ แม็กกี้จะใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยในการพักผ่อนนะคะ เวลาทำงานกลับมาเหนื่อยๆนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ได้ชมวิวด้วยนะคะ วิวที่สวยงามตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนห้องถัดไปนะคะ แน่นอนเลยคือห้องนอนของแม็กกี้ค่ะ นี่ ห้องนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ และก็ที่สำคัญห้องนอนตรงนี้เลยค่ะ เขาจะใช้เป็นกระจกรางเลื่อนด้านบนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยค่ะ มาถึงโซนนี้นะคะ ก็จะเป็น cooking area ค่ะ ตรงนี้เราสามารถที่จะ cooking ได้นะคะ แล้วก็ติดกับระเบียงของห้องด้วยค่ะ ห้องนี้นะคะมาพร้อมกับแอร์ถึง 2 ตัวด้วยกันค่ะ มาถึงห้องนอนขนาดที่ 2 แล้วนะคะ 58 ตารางเมตรค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ คือพื้นที่ห้องนั่งเล่นค่ะ จะนั่งหรือว่าจะนอนดูซีรีส์ก็คือฟินสุดๆเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยกว้างขวาง ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ตรงนี้ค่ะเรามีบานเลื่อนกระจกนะคะ สามารถที่จะปิดกั้นเป็นอีกหนึ่งห้องได้เลย จะทำเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือว่าทำเป็นห้องเด็กก็ได้นะคะ แต่ส่วนใครที่ชอบใช้พื้นที่แบบกว้างๆนะคะ เราก็เปิดได้เลยค่ะ ทำเป็นห้อง living room ขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมี space มากขึ้นด้วยค่ะ ห้อง master bedroom นะคะ ห้องนี้เนี่ยออกแบบได้แบบ ทันสมัยมาก โมเดิร์น แต่ว่าเรียบง่ายนะคะ และห้องนี้กว้างมากเลย เราสามารถที่จะวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้อย่างสบายๆเลยค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย ว้า นอนสบายเลยห้องนี้ และห้องน้ำที่นี่นะคะ สุขภัณฑ์มาครบจัดเต็มระดับ 5 ดาวเลยค่ะ นี่ด้านในนะคะ ยังมี shower ด้วยแยกโซนเปียกกับโซนแห้งอย่างชัดเจนทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ สะดวกสบายแล้วก็ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ ห้องครัวในขนาด 58 ตารางเมตรห้องนี้นะคะ นี่เขาจะแยกออกมาเป็นโซนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงสามารถทำอาหารได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ มาพร้อมกับเตาทำอาหารแล้วก็เครื่องดูดควันนะคะ เนื่องจากเราเนี่ยแบ่งโซนไปที่เรียบร้อยแล้วยังเป็นครัวที่ติดกับระเบียงด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเนี่ยจะเข้าไปในห้องได้เลยค่ะ ในส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องขนาดใหญ่ที่สุดในโครงการนี้เลย 76 ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น และอีก 1 ห้องครัวค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นค่ะ ที่มีพื้นที่ขนาดกว้างมาก ห้องนั่งเล่นเนี่ยถูกออกแบบให้ติดกับระเบียงนะคะ ที่มีหน้าต่างขนาดใหญ่ ซึ่งเราสามารถมองวิวที่สวยงามแบบพาโนรามาได้ด้วยค่ะ มาดูห้องนอนขนาดเล็กกันนะคะ นี่ ห้องนอนนี้เนี่ยจริงๆก็มีขนาดที่กระทัดรัดนะคะ สามารถวางเตียงนอนได้มากสุดถึง 5 ฟุตด้วยกันนะคะ และด้านนี้กำแพงฝั่งนี้นะคะ ตามเดิมแล้วโครงการเนี่ยเขาก็จะเป็น กระจกบานเลื่อนใสนะคะทำให้มีการเชื่อมต่อกับ ห้องนั่งเล่นได้ก็จะมีพื้นที่กว้างมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็สามารถออกแบบทำเป็นกำแพงแบบนี้ได้เช่นกันค่ะ ห้องครัวที่นี่นะคะจะออกแบบให้เป็นครัวปิดนะคะ จะมีนี่ค่ะ บานเลื่อนปิดเปิดได้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นเนี่ยลอยเข้าไปในห้องค่ะ และมาพร้อมกับเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถซักล้างได้ด้วยค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เตียงใหญ่มากเพราะว่าสามารถวางที่นอนได้มากสุดถึง 6 ฟุตแบบสบายๆเลยค่ะ และห้อง Master Bedroom ห้องนี้นะคะ ยังมีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องน้ำห้องนี้นะคะ เราจะเลือกใช้สุขภัณฑ์ระดับ 5 ดาวเลยค่ะ ส่วนไฮไลท์ของห้องน้ำนะคะ มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ โอ้โห สะดวกสบายมากๆเลย ตอบโจทย์มากเลยค่ะ
แก้ปัญหาเรื่องที่จอดรถ โดยมีที่จอดรถ 100% สำหรับทุกห้อง และยังตอบโจทย์สำหรับคนยุคใหม่ที่ใช้รถไฟฟ้าด้วย EV Charger ให้บริการอยู่บริเวณด้านข้างโครงการค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของโครงการ โกรว รัตนาธิเบศร์นะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ 082-619-4265 ค่ะ โกรว รัตนาธิเบศร์คอนโดที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น